รกๆเขาบ่เสียบอันตราย สวัสดีครับพ่อแม่เอ๋ยสยิงสู่กูสุคน มื้อนี้เบาไก่ผ้าเลาะ โคกดงบกผ้าเลาะสิผ้าพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ นี่ครับเบ็ดกะ ปุ่มหนึ่ง เบ็ดกระปุ่ม เหยื่อครับพี่น้องผม
เหยื่อที่ใช้วันนี้คือ
เสี่ยวแมงเมามาลองมึงครับแมงเมาออกเมื่อคืนพี่น้องผม <laughs> แมงเมาออกก็เลยเสียแมงเมามาลองเสียบมึงครับ นี่ ปัญหามีปากกา มีปลาเข็งปลาหมอเพิ่นกินนะครับเนาะ มาลองมึงครับว่าจะมีตัวบ่บานกันสิใส่แล้วมื้อแรงเฮาก็จังถามมาลุ้นมายามมึงครับถ้าติดตามลุ้นเบิ่งไปนำบ่ไกลวิธีเสียบครับพี่น้องผม ก็เสียบเทื่อละ สองสามตัวครับพี่น้องเพราะว่าเบ็ดก็ใส่เบ็ดเบอร์บ่ใหญ่พี่น้องผมเบ็ดเบอร์น้อยๆวิธีเสียบครับ เสียบแมงเมาลองเบิ่ง แต่เก่าคันมีปลาดุกปลาอันนี้ฮั่นมันก็กินอยู่ครับ นี่พี่น้องผม ก็เสียบไปเลยบ่ไก่ก็แห้งบ่เห็นหงเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ หาโมงหกโมงแล้วเนาะบ่เตอเนาะ
หกโมงแล้ว
ก็สิให้พี่น้องเบิ่งบ่
ค่ำไป
บ่หลายหลังนะครับพี่น้องผมก็สิเสียบให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ บ่หลาย เพราะว่าก็จะ ใส่ถา ยาม ตั้งแต่รุ่นตอนยามนี่ครับก็สิจะเสียบประมาณนี้ครับพี่น้องผม เขาจะบ่เอาปีกมันออกนะครับเอารุ่นไว้นี่เอาเสียบไว้นี่ครับ ว่าไก่ก็สิโยนตั้มไปโหลดแล้วครับพี่น้องผม จังทารุ่นทาที่ตามตอนมายามครับพี่น้องผม ว่าจะมีตัวบ่ จะได้พ้นบ่ จังใดยังทาติดตามมึงเด้อครับเดี๋ยวให้เบาไก่กับเบาเตือ เสียบไปสักก่อนครับพี่น้องผมจังทารุ่นตอนมายามครับ ใส่เหมือนมืดครับพี่น้อง มันจังปลาหน่อยจังสิบ่กินก่อน
พี่น้องครับ บ่าวไก่เพิ่นมาเห็นหยังเกาะปลาหยังเกาะ
ปลากั้งครับพี่น้องผมนี่
เพิ่นเอาเหยื่อย้อนใส่ปากมัน
เอาเงี้ยย้อนใส่ปาก มองหันสวบกับรถครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่อไก่ที่ลอง ลองสิดเบิ่งพี่น้อง ตัวมัน บ่อไก่เห็นตัวมันอยู่นี่ครับบาดมันสวบกับรถบาดนี้เดี๋ยวบ่อไก่ที่ลองสิดเบิ่ง เด้อหลุดสับนี่นี่พี่น้องผมนี่
โอ้
ตัวมัน บ่ถือครับ
กินนี่บ่
ว่าได้กิน
เอ้า
<laughs> ตกหมด เออ ครับผม หลังจากที่เขาใส่มาแล้วครับกับมืดครับพี่น้องผมกลับยางกลับมาเห็นถืออยู่หันหลังหนึ่งครับพี่น้องผมอยู่ไกลๆนะครับเห็นดึงอยู่ ขั้นมันดึงหยอบหยอบเลยครับไปหลุนเบื้องน้ำกันครับพี่น้องไปไปครับ แต่สีเป็นปลายังแต่ว่าบ่าวไก่เห็นมันดึงอยู่ครับพี่น้อง เขาจะใส่แบบเออตัวบักใหญ่นึงครับ
ฮะปลาหยังน่ะขาวๆนั่น
คุณพี่น้องเห็นบ่คุณ จะเป็นปลายัง พูดพูด พูดพูด พูดพูดพูดมามาเตอไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
ปลาหยังล่ะ
ปลายังไง
ปลาหยังนี่
อุ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก
อุ้ยปลาดุกใหญ่
ปลาด นี่ ปลาดุกครับพี่น้องผม
เอ้า บ่ตกใจเบิด
อึบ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  ปลาดุกครับอีดุกไอ้ดุกไอ้ดุกไอ้ดุก นี
เอ่ อปลาดุกตัวนี้
พูดอะ มันก็กินทั้งขาง อ๋อมันคลอง โอ้ยพี่น้องผมล่ะ ตัวปลาดุกได้ผลอยู่ครับพี่น้องผม ได้ผลอยู่ครับอ๋อ
มันมาเกี่ยว
เบ็ดมาก่อนี่ครับ ตัวปลาดุกพี่น้องผม
ได้วัดเบิ่ง
คืบ คืบหนึ่ง นี่เติบ มึงกำทีละโอ้ยไปตัดปีงแสบแท้ปีงใส่ตำบักหุ่ง นี่ปลาดุก ธรรมศาสตร์ครับดูละ พี่น้องผม อ้วนตุ๊บเลย นี่ครับเพิ่นกินโดนเขานี่ โดนเขาข้างหลัง ได้ผลอยู่ครับได้ผลอยู่ น่า หนึ่งเตรียมอยู่ครับ สวยๆครับ
จังใดเดียว
ใส่ สวยๆยามกันอีกครับ
ถ้ารุ่นตอนเฮามา ลงมายามอีกเนาะ
อันนี้พอพึ่งใส่แล้วครับพี่น้องผมพึ่งใส่แล้วก็ย่างกลับเห็นเห็นเพิ่นถือนะครับเห็นเพิ่นหนวบหยวบหยวบอยู่ก็เลยอัน พาพี่น้องติดตามส้มเมืองแต่ว่าอีกบ่โดนละบ่าวไก่ก็จะกลับมายามถ้ารอลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับว่าจะมีตัวบ่หรือว่าจะบ่มีจังไดก็จังถ้าติดตามเบิ่งครับ ตัวนี้เสียบไปอีกก่อนครับ ครับผมพี่น้อง เฮามายามเมืองป่าเบ็ดกันครับว่าจะมีบ่แมงเม่าก็ออกปากหลายครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวไก่ได้อาวุธมาพร้อม คันเบ็ดปลาเบ็ดบ่ถือกแต่มันหาแท่งเอาแล้วครับพี่น้องผม ไปครับไปลุ้นน้ำกันว่าสิมีปลาถือเบ็ดบ่ว่าสิมีปลาให้บ่าวไก่ได้ซับได้แท่งบ่ไปลุ้นน้ำบ่าวไก่ครับผมไปครับ ยามเบ็ดครับพี่น้อง เหยื่อยังเหยื่อครับ ท่านเห็นปลากับซับไปนำครับ ปลาเค็งครับพี่น้องผม เพิ่นนอนอยู่บวกแน่นครับ นาน <laughs> บริแท่งแล้วครับหยอกคนนี้คือ ปลาบูครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่ ปลาบูครับปลาบู โอ้ย ไงกบถีบ
บ่ทัน
บ่ท่าน ไงกบถีบเลย นี่ไปก่อนไปก่อน สัตว์ไฟหล่นเนี่ย ถึกเสย
โดนครับนี่
ถึกเสยครับ ปลาซ่อนครับ ปลาแดดเดียว ถึกเสยสัตว์ซะเลยครับโอ้ยโอ้ยนี่นี่รุดนี่ล่ะ ไปใช่ล่ะพูด ไปล่ะ โอ้ย อ่ามึงเดี๋ยวเนาะ บ่ถือครับพี่น้อง มืออื่นเศร้าคานมากพี่น้องผม กูไปเลย กูมาได้จากหลังหรอบ่เจอ ให้มันไล่หลังเราเนี่ย มันบ่ถือ ไปครับ อ่า หลังนี่ครับพี่น้องผม นั่นครับ
ปลายังน่ะ
นี่ครับ
เฮ้ยปากกา
ปลาหมอตากับ ปลาเค็งปลาเค็งแปรครับ นี่ครับ
โอ้
เหยื่อก็ยังเหยื่อเหยื่อยังเหลืออยู่ครับนี่ นี่ เหยื่อยังเหลือครับเป็นแมลงเม่า เสร็จเลยหนึ่งกา กูมาเนี่ยมันทำบ่ถือพี่น้องผม บ่ทันปลาหน่อย ไปทารุ่นกันไปอีกครับว่าสิ มีตัวอีกบ่ เรียบร้อยครับพี่น้องผมเพิ่น ตาแดงกึกสึกอยู่คนครับ ปลาตองครับ ปลาตองครับปลาตอง ตาแดงกึกสึกเลย ยังบ่ตายครับ
ว่ามันถือแต่โดนหรอคืออ่อนละถ้วยเลย
อ่อนละถ้วยรวยแรง ทำท่าตายพี่น้องผมเพิ่นเมื่อยดินนู่นไรจนเมื่อย ดินดูไรเบิดแห้งครับเบิดสภาพโอ้ยมันสิบ่ได้เลียอยู่
<laughs>
<laughs> มาถึงโคกกัน โอ้แม่ใหญ่เติบ พูดโอ้ยเกือบคอเกือบขาเกือบเกือบไปพูดละ จนอันนี้เบิดครับ ปากจนสีกวะล่ะ งาน ดินดูไรเบิดแห้งครับ แต้มที่สองของคืนนี้
ขอหน่อยครับ
ถืออยู่แต่ว่าบ่เสียบ
บ่เข้า
บ่เข้า
ยามไปทางนี้เบิ่ง
พี่น้องครับมาเบิ่งขั้นเบ็ดขั้นนี้ครับพี่น้องนี่ กองของน้องเลยครับ
ที่แรกแม่มาว่าแม่นบ่แม่นคันเบ็ดเนาะ หมด
สภาพแม่คือเป็นแนวนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวถาด่วนเบิ่งสิมีหยัง
ฮอดดินเลย
หึ
ฮอดดินเลยคันเบ็ด
มาลุ้นน้ำเบาไก่ครับพี่น้องพุ่น กองของน้อง
เก็บแม่นหัก
นี่ครับ เอาเอา
เอ้า
เอาคือรวยๆบ้างสิ เอา มันกองมายังสนะ คือมันมีหยัง กองซื่อๆมันไม่มีตัวครับ เดี๋ยวเด้อ
จกจก
จกข้าวกัน มันคือบ่ดึงบ่ตอดบ่หยัง
บ่ยกบ่แยกเลยบ่
อืมมันจีดีอยู่ มีตัวครับมีตัวมีตัว
หึ ไม่หยัง
มีตัวครับมีตัว มีตัวครับ
ไม่หยัง
มีตัวครับ มีตัวครับมีตัวครับ
อุ้ย ปื ดเอาขึ้นเข้าไป
ปืดอีพออีเน่ มีตัวครับ นี่ นี่นี่
ปืดเอียนตัวนี้
เป็นปลาไหลครับ ขั้นเบ็ดกองของน้องพี่น้องผมว่ามัน บอกไก่ก็ว่าอยู่ขั้นเบ็ดหายไปใส่ ได้ต้มปลาไหลแล้วครับผม
แจ็คพอต
แจ็คพอตเอ้ายำไปใส่ละ เอาใส่นี่ยำกันครับ แต้มที่สามหมดขึ้นนี่
แม่นแล้ว เออเอียนตัวนี้ตัวบักใหญ่หนึ่ง
เอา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  เอาเอา เอาเอาเอา ลงไปตีละ นี่จับใส่ผานยังจับไง เพิ่น ดึงลงไปหูเพิ่นครับ ใส่ก็ใส่ถือหูพอดีพอดี กึบ นาน โอ้ยขั้นเบ็ดเกือบหัก
เนี่ยแม่งเมาถึกเอียนครับ
อืม ครับผมพี่น้อง สรุปรายได้ครับ คืนนี้ได้สามตัวครับพี่น้องผม สมวกก็มาซื้อๆกับบ่ได้แท่งครับค่ารุ่นเมืองตะเบ็ดก็ว่ามันสิถือเนาะพี่น้องเนาะเบาไก่ก็เก็บไปน้ำครับมืออื่นก็ยากเวียกแต่ว่าย่านบ่ได้มาเก็บ เป็นเบ็ดแบบนี้ครับเบ็ดขั้น ใส่อย่างสีกับมานอยู่ครับ ก็ได้ บ่คือกันจักแนว อันนี้ก็ปลากาพี่น้อง อันนี้ก็ปลาตองครับ อันนี้ก็เอียนครับพี่น้อง
ทดสอบทดสอบเนี่ย
อืมเนี่ยมันบ่ท่านปลาหน่อยครับ แมงเมาบ่ท่านปลา ปลาหน่อยแล้วก็บ่ท่านกุ้งครับแง่งเบิ่งกุ้งกับแมงกับปลาหน่อยปลาขาวหน่อยเพิ่นยุ้มกินครับพี่น้องผมแต่ว่าก็ได้แค่นี่ บางคำมันเฮาก็ได้ปลาดุกตัวนึงครับปลาดุกตัวนึงก็ใส่งามอยู่ก็พอได้กินครับตัวนี้ก็พอได้ต้มครับ นี่ ใส่เลยหาอยากหากินครับพี่น้องผม มีอันใดก็หาไปครับ อันนี้ปลาตองก็ใส่งามอยู่ครับตัวนี้ก็ลาบอิ่มพุ่นได้ครับนี่ก็ได้ เบ็ดกับบัวลายหลังเนาะครับพี่น้อง กำหนึ่ง เบ็ดก็เลย ครับผมสำหรับคลิปนี้บอกไกลกับขอบคุญขอบคุณพ่อแม่เอ่ยอายใส่ยิงสู้ขู่สุขคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกนนบกพาเลาะครับผมคลิปหน้าบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาหยังฝากพี่น้องติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่น้ำเด้อครับพี่น้องผมจังใดก็จะท่านพ่อทิมพ่อป้าบ่าวไก่เด้อครับพี่น้องผมสุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงลำลำรวยๆสุขุสุขคนความเจ็บจะได้ความไข่ยังมีครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผม